กราบสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย True Move นะครับเป็นจำนวน 4 ตัวนะครับผม หลายๆคนนะครับอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่หายไปไหนหลายวันจัง ครับคือผมไม่สบายนะครับทุกคน นะคือเสียงพี่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผม ครับก็ คำแนะนำก่อนการสมัครเน็ตนะครับก็มีควรมีที่จะมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับหรือมีเงินไว้ในซิม0 บาทนั่นเองเพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
Climb the highest mountain, baby, just to be with you.
ครับเพื่อนๆตัวแรกนี่นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดนะครับดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต5กิกนะผมระยะเวลาการใช้ก็5วันนะครับผมลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมโอเคครับไม่เสียค่าบริการนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2เลยนะครับผม ตัวที่2นี้นะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆกดนะครับดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต2กิกนะผมระยะเวลาการใช้ก็30วันนะครับผม โอเคเราไปดูตัวที่3เลยนะครับผม ตัวที่3นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผม ดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต2กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็30วันเหมือนกันนะครับผม ไม่เสียค่าบริการนะครับผมก็ไปสมัครดูได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวที่4เลยนะครับ ตัวที่4นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผมดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต2กิกเหมือนกันนะระยะเวลาการใช้ก็30วันเช่นกันนะครับผม ก็ ลองไปสมัครให้ครบทุกตัวก่อนนะครับผมเผื่อจะมีสักตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้อยู่นะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ